มากันเป็นกลุ่มเลยเนาะครับ พี่น้องชาวเวียนมาเนาะเต็มเลยพี่น้อง วันที่ยี่สิบแปดนะครับ หลายครั้งหลายแน่ เต็มเลย มากันแบบเหมาลำเลย มาเยอะที่สุดเลยนะครับ พี่น้องชาวเวียนมาเต็มเลยครับ ที่วัดพระแก้วเนาะ ดูนะพี่น้อง นั่งกันเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเลย มาทำบุญไหว้พระนะครับ ที่วัดพระแก้วเนาะ
ยังใส่ใส่อยู่เตะ
พาทุกคนเลาะชมบรรยากาศ ข้างวัดพระแก้วนะครับ วันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ พี่น้อง มีแต่ชาวเวียนมานะครับ รอเขาชม วัดพระแก้วนะครับ การแต่งตัวของเพิ่นก็สิเป็นเอกลักษณ์ของของชาติเขาคือกันนะพี่น้อง เนาะ มากันเป็นหมู่คณะเลย เขาก็มาเที่ยวทำบุญไหว้พระเนาะครับ เขาจะมากันเป็นกลุ่มเนาะเป็นหมู่คณะของเขา เเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเดิน ชมไปเรื่อยๆนะครับ สวยงามมากนะครับต้นไม้ ถ่ายรูปโซฟงโซฟีได้เด้อ รอชมบรรยากาศ ไปเรื่อยๆกับบ่าวไซนะครับ เดี๋ยว จะพาทุกคนเดินไปเรื่อยๆฝั่งสนามหลวงก็มีนะครับ ฝั่งโน้น วันนี้เต็มเต็ม พี่น้องชาวเมียนมานะครับ มากันแบบล้นหลามเลยนะครับ การแต่งตัว ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของประเทศเขาเด้อพี่น้อง ป้าปงป้าแป้งนะครับ โอ้ มา ทำบุญไหว้พระนะครับ พระเจ้ามักขวัดเขาว่าคือยังไง ทำบุญไหว้พระเนาะ เอ วันนี้ต่างชาติอาจจะสู้ไม่ได้นะครับพี่น้องชาวเมียนมาหลายกว่า อันนี้เป็นประตูทางออกนะครับ เป็นประตูทางออก ทุกคนเดินชมไป นะครับ ฟังภาษาเพิ่นบ่ค่อยรู้เรื่องก็ได้พี่น้อง เยอะมากเลย
来来就နောက်ကြလာတတ်တာပေါ့
เพิ่นบ่กล้าขึ้นลงบันไดเลื่อนเนาะครับพี่น้อง
ဘာကိုရှိလိုက်ရှင်လား
ชาวพม่าบ่กล้าลงบันไดเลื่อน
ဘာကိုတဲ့ကို
ข้างในอีกข้างในเราโคตรเดียว
เดี๋ยวพาทุกคนลงไป ชมบรรยากาศ ที่ใต้ท้องพระลานนะครับ เรา บ่เคย ลงลิฟต์บ่ ถ่ายรูปโซฟงโซฟี่นะครับ โอ้เป็นคณะของเพื่อนเลย นั่งพักใต้ร่มไม้นะครับ หลังจากที่ไปเดินเที่ยว ทำบุญมานะครับ พี่น้องชาวเมียนมาเต็มเนาะ นั่งกันเป็นกลุ่มเลย ก็สำหรับคลิปนี้บ่าวไซก็สิจบส่ำนี้เนาะครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของผมแหน่เด้อครับ